สวัสดีค่ะคนจากคลิป ที่เราเล่นเกมไปค่ะวันนี้จะมาเปลี่ยนแนวเป็นกิน อันนี้เป็น วุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเรือหมูสูตรโบราณนะคะ
ไม่ได้แมว
นี่
แต่มันได้เก็บ
น่ากินมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน
เก็บเก็บเก็บตกลง
อันนี้เป็นคลิปแบบเรียวๆเลยนะทุกคน
ไงนี่ ไปถอน
ร้อน
มันว่าอีอีไปถอนไม่ได้
รสชาติมันจะนัวๆแล้วก็ เผ็ดมันจะเป็นเผ็ดเผ็ดนิดนึงนะทุกคนถ้าใครอยากได้เผ็ดเพิ่มก็ต้องเติมพริกอีก อันนี้คำสุดท้ายก่อนจากกัน บ๊ายบายค่ะ